สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาช้อปปิ้งอีกแล้วมาเบิ่งหมกม่วงนำกันพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่ป๊าดหน่วยใหญ่คักเบิ่งแหน่ลูกใหญ่มาก เหมือนมะม่วงอันแอปเปิลบ้านเฮาอะนะจ๊ะแต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ลูกหนึ่งเกือบสองโลพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่หน่วยใหญ่อีหลียายพรบ่กล้าซื้อเบิ่งซื่อๆมันโลละหกสิบเก้าโครนพุ่นน่ะแหมหน่วยหนึ่งก็สองโลว่ามันร้อยกว่าโครนว่าหน่วยละสามร้อยอันนี้ก็มักนาวอันอันนี้ถูกอยู่จ้ะมะนาวถูก อันนี้กล้วย กล้วยที่มันสีดำแล้วพี่น้องก็จะเอามาใส่ถุงถูกๆค่ะ ปกติโลละยี่สิบกว่าบาทเด้กล้วย อันนี้ก็ถูกจ้ะสิบสี่บาทแหมเนี่ยถุงละสิบสี่บาทห้ากิห้าพันกรัมกับครึ่งโลเนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปย่างเบิ่งของมาซื้อของนิดหน่อยจ้ะพี่น้องย่างผ่านห้างบ่ได้อดบ่ได้ที่สิต้องซื้อคันบ่เข้ามาก็บ่เปลืองเงินดอกพี่น้องบ่เสียเงิน นี่อันนี้อันนี้ อันนี้แลนแผนกเอเชีย เอาอันนี้ก็ <laughs> ขนม อันนี้ขนมนะคะ ขนมอันคริสต์มาสพี่น้องของอันเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กิน อันนี้ก็พวกมันฝรั่งพวกชีสโอ้ยเรียงเป็นแถวอย่างงามเลยยายพรดึงไปแล้วซองหนึ่งเนี่ยสวยงามค่ะ อันนี้ถุงละยี่สิบยี่สิบเอ็ดอันนี้ถุงละสามสิบสองเด้อจ้ะนี่สามสิบสองเนี่ยสามสิบสองโครนฝั่งซ้ายมือนี่ก็สิเป็นพวกแอลกอฮอล์นี่ฮะเขาได้ของมาแล้วพี่น้องชอบบ่หลายมื้อนี้ชอบนิดหน่อยเดินมาถือหลายบ่ได้ค่ะมันหนักย่างขึ้นเนินกว่าสิฮอดบ้าน ไกลเติบได้สองกิโล นี่จ้า ของเราทั้งหมดวันนี้ก็สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าโครนนี่แหละพี่น้อง จ่ายตังค์ก่อนยายพรจ่ายตังค์ก่อน นี่จ้ะจ่ายตังค์เรียบร้อย นี่ก็บิลก็ออกมาแล้วนี่จ้า เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย ของทั้งหมดประมาณว่าแม่นได้สามร้อยกว่าพุ่นเด้อเนี่ย เนี่ยมาฮอดบ้านแล้วมาเบิ่งกล้วยพี่น้องถืกคักได้กล้วยมาถืกแฮงคุณชายว่าเธออย่าซื้อเด้นั่นเขาเอาไว้คนอันที่ว่าบ่มีบ้าน เขามาซื้อแหมแบบราคาถูกอะแหมพี่น้องพวกที่เขาเจ้าแบบอยู่นำข้างถนนหรืออิหยังซี้นะ ที่บ่มีบ้านอยู่พวกขอทานพวกหยังซั้นแหมพี่น้อง เขามาซื้อได้ราคาถูกจั่งซี้แหมหลายอีหลี <laughs> โอ้ยี่สิบบาทแหมถุงนี่ถุงนี้ยี่สิบบาทเขาไว้พวกคนนอนนำข้างถนนน่ะล่ะมาซื้อนะโอ้ยข้อยก็บ่มีเงินคือกันข้อยก็ซื้อตั่วเนาะอันไอ้ไอ้คุณชายบ้านข้อยว่าเธออย่าซื้อเดะนั่นเพิ่นว่า เขาเอาไว้ให้คนที่แบบว่าเขาเจ้าอั่นบ่ได้ทำงานน่ะแหมมาซื้อพวก ไอ้นั่นล่ะพวกขอทานนั่นล่ะเบิ่งแหน่ ข่อยก็เอาแล้วเนาะเบิ่งแหน่พู้นน่ะยี่สิบโครนเบิ่งแหน่หัวนี่คันเราซื้อเนี่ยเนี่ยประมาณสามสิบกว่าโครนพู้นเด้อหัวเดียว เขาใส่มานำกัน ในถุงนี่แหม สามถุงเอ้ยสามอย่างพู้นเด้อค่ะเนี่ยมีต้นกระเทียมนำเบิ่งแหน่ต้นกระเทียมก็สิประมาณสิบโครนพู้นล่ะเด้อคันเราซื้อเนี่ย ทั้งหมดนี่แหมยี่สิบบาท กล้วยเรากินบ่เบิดยายพรก็สิหั่นหั่นใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอาไว้เฮ็ดอันมูสน่ะแหมไว้เฮ็ดอันผลไม้ปั่นแหมจ้ะ เนี่ยป๊าดหอบมา <laughs> โอ้ยเนาะมันถูกเนาะแต่ว่าก็บ่กล้าซื้อหลายดอกเดี๋ยวเขามองหน้าคือว่าแหละคือคุณชายว่าเขาห้ามซื้อเดะเขาเขาเอาไว้ให้คนที่บ่มีรายได้คนที่ขอทานน่ะแหมมาซื้อนะมันถูกโอ๊ย ข้อยก็อยากประหยัดคือกันเนาะจ้ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบโครนปกติสามหน่วยมันก็สิบกว่าโครนแล้วเด้พี่น้องกล้วยนะ ไปละค่ะเอาของเข้าตู้เย็นก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า